สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะเตยล่าลงห่านแล้วมื้อนี้เฮาอยู่โคกโพชัยเตยล่าแล้ว บัดนี้ก็สิ เดินทางต่อไปคอนสวรรค์ชัยภูมิมื้อนี้บ่ไกลยี่สิบกว่าโล นอกตอดกิน ตอนนี้ไม่ใช่ตรง กำลังสิเอาเงินนั่นไปถวายปู่ นี่ เดี๋ยวเงินไปถวายปู่แล้วนี่ นี่ เงินอัน บริอันที่อันน้องๆแดนเซอร์กับทีมพระเอกนางเอก อัน ไปแพร่ น้ำพี่น้องเมื่อคืนนี่ นี่ เสียเงินไปถวายปู่ ให้ไปทางไหนนี่ แม่ง เสียเงินไปถวายปู่นี่เงินอันที่อันไปแพร่บริจาค
สี่หมื่น
เออ นี่
เฮ็ดกับเราน้ำกันจ้า
เฮ็ดกันรอน้ำกัน นะคะ อยู่ถวายสาระได้ครับ อ๋อ
อันนี้ก่อนง่ายให้เราพ่อ
เอาเงินไปถวายปู่พี่น้อง
ขอเยอะก็ไม่ได้
วันนี้ถวายแล้ววันนี้ก็ค่อยสิพาไปหากินข้าวขึ้นรถนอนแล้วก็เดินทางต่อไป อ่าคอนสวรรค์ชัยภูมิ ค่ะ
วิกโทจะพาหาพโลอมะสุอมะ
สี่หมื่นกว่าบาทสี่หมื่นกว่า
โกมะโสโลหิตะ
แพร่หนาหารขึ้นเลยสี่หมื่นกว่า
ทานังกตายาจติกินนุกตา
เอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไป
อัสมานุ นุ อัสมานุนะเต
ถวายปู่ก่อน
เมทัง
ตอนนี้มากับพี่ ตุ่มตามนะคะ
ปุณนาอิทัง ยัสสะตาสังกัสสตัง ตังเมทุกขสั
เหรียญนี่ไม่ได้นับใส่บ่
นับ
สานุ
บ่นับเหรียญบ่นับ
อัมวาจิรัง
สี่หมื่นกว่าบ่
ประมาณสามหมื่นกับสี่หมื่นนะครับ
สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด
อันนี้หกหมื่น
ส่วนอัน
ตาติโตสุมาโนวิโต อันเฉทานัสสะทายมีราชาทันทะมังคัจฉาชินโนตทันทะทาเสจะอิเม กุมาเลทิทวานะ
อ่าเท่าไหร่
พาหุงทัตถติ เตธานังราชาปุตตะสุโนหิเมวิหเนยวา มัชชุมปิปิยะ ปิยะพานิเน ธรรม
แต่ว่าเหรียญบ่
มหาราชา
หมดเลย
นัตถาปิติโสมนัสสัง นาหันตัมปิกลิสามิทาละเกวะ อหังเนยสัง
เดือนก็นับแล้วแม่นบ่ไม่
ตโต
ไปเต้ยเต้ย
ครับอันอันนี้ยอดยอดนี่
กุมาลาพยัตถิตา
ไอ้ที่หมอลำมันแพ้มันนับมาหมดแล้ว
สวิลีรัตทวัฒโนพาหุงทัตตติเตธัมมัง
อ่ะโอเคครับพี่น้อง
ยังวังตวังอนุสาสติ
กับว่ามันยอดมันนับมาเขาเติมไปเขาเติมไปแค่สามหมื่นไง
ธัมมนิยาปริจาติยาสุตวา ลุ
เอารวมกับหมอลำใจเกินร้อยเนาะ
แป๊บนึง
ครับครับ
เดี๋ยวนั่ง
เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์กับหมอลำใจเกินร้อย
เดี๋ยวไม่มา
ถวายจตุปัจจัยที่ทีมงานไปอ่าแผ่ บริจาคอยู่หน้าเวทีเมื่อคืนนั่นนะคะพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีครับ